ซื่อสัตย์เพื่อชาติมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างค่านิยมและปลูกจิตสำนึกเรื่องความซื่อสัตย์ ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเพื่อกระตุ้นให้คนไทยกลับมาเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์ และสร้างความตระหนักให้คนในสังคมไทยทำความดีที่ไม่มีข้อจำกัด มาปลูกฝังความซื่อสัตย์ให้สังคมไทย ซื่อสัตย์เพื่อชาติออกปฏิบัติการรณรงค์ให้คนไทยเลือกคนซื่อสัตย์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง เพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงและพัฒนาประเทศไทยให้คนไทยได้ผู้นำที่มีความซื่อสัตย์เข้ามาพัฒนาประเทศ โดยจัดขบวนทรูปพร้อมรถแห่รณรงค์ในเส้นทางสายหลักพญาไท สามย่าน พระรามสี่ สีลม สาทร วิทยุ ราชดำริ และสยามสแควร์ ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีประชาชนสัญจรไปมาเป็นจำนวนมากได้นำเสนอนโยบายการทำงานที่สามารถลงมือปฏิบัติได้จริง เพื่อร่วมกันผลักดันให้คนซื่อสัตย์ได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภาเป็นตัวแทนประชาชนของคนไทย
ดีขึ้นครับ เพราะว่าสังคมในสมัยนี้ครับต้องการคนซื่อสัตย์ครับ แล้วก็การทำงานในบริษัทอย่างนี้ครับต้องมีความซื่อสัตย์อยู่แล้วครับ
ทำให้เราสบายใจนะครับแบบว่าเออในการที่เราได้พูดความจริงเราแบบได้ทำอะไรที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไม่ต้องโกหก ในเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับก็อาจจะทำให้เราได้เจอคนที่ดีคนที่แบบว่าเออดีกับในสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แน่นอนครับอย่าง เราทำงานอย่างเงี้ยครับถ้าเราซื่อสัตย์สุจริตต่อตัวเองต่อคนอื่น การหรือการทำงานอะไรก็จะสามารถประสบผลสำเร็จด้วยดี เราไม่ต้องกลัวว่าเรา ปิดความลับไว้ไหมหรืออะไรยังไงแบบนี้ไว้ไหมนะครับเพราะว่าเราทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตครับ
อย่าขายเสียงอย่าให้ใครซื้อเสียงของคุณ
อย่าขายเสียงอย่าให้ใครซื้อเสียงของคุณ
อย่าขายเสียง
อย่าให้ใครซื้อเสียงของคุณ